สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาเดินทางร่วมบุญ ทอดกฐินสามัคคีของอาจารย์สุรพลศาลไม้สักนะครับ แล้วก็มีผู้ใหญ่ท้องถิ่นอยู่ที่นี่นะครับ เราจะมาเปิดประวัติวัดเจดีย์พระทองก่อนครับก่อนอื่นขอให้อาจารย์สุรพล พูด ถึงงานวันนี้และงานที่จะประกวดพระนิดหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่าน FC ทุกท่าน และผู้ที่มีอุปการะคุณทุกท่าน วันนี้ผมได้เดินทางมาทอดกฐินที่วัดพระเจดีย์ทอง
จะเอามือลง จะเอามือลง
ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็วันเนี้ย ก็เป็นโอกาสที่ดี ที่วันที่ 20 เนี่ยนะ ผมมาทำบุญที่นี่แล้วก็คิดกันว่า วันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ย ใคร นำพระไปส่งในงานประกวด 500 องค์ ผมว่าจะสมนาคุณพระผงสุพรรณทองคำ1 องค์ ซึ่งราคาหลักล้านครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านมีถึง 500 องค์ท่านก็ไปส่งเถอะครับ
ครับ500 องค์ครับผม
500 องค์ครับผม
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะ
แล้วก็มีอย่าง5 องค์
ครับ
ก็ได้ อะไรหลวงปู่ไข่จิ๋ว
ครับผม
ครับผม
ถ้าส่ง5 องค์
ส่ง5 องค์ก็ได้ผม หลวงปู่ไข่จิ๋วอ่ะ
หลวงปู่พระปิตา
หลวงปู่ตา
หลวงปู่ไข่จิ๋วนะครับ
ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดประวัติวัดเจดีย์พระทองกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านครับชื่อผู้ใหญ่อะไรแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่ประยงเพ็ญเขตกิจนะครับ ผู้ใหญ่บ้านโนนม่วงหมู่ที่ 10 ตำบลนครชุมอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
ครับ ครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่ปี 52 ครับ
ครับ
จนถึงปัจจุบันก็เหลืออายุเกษียณราชการอีกประมาณ 4 ปีเศษๆนะครับ
ครับ ผู้ใหญ่วัดนี้มีความสำคัญยังไง
ก็คือบ้านโนนม่วงของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็น เมืองเก่านะครับเป็นเมืองเก่าเมืองสมัยโบราณ
ครับ
700 ปีนะครับ
ครับ
ซึ่งองค์พระธาตุเนี่ยเขาเรียก องค์พระธาตุสมัย 700 ปีซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับตอนนี้กรมศิลป์มาดูแลนะครับ
ครับ ครับ
ใครจะมาทำอะไรก็ไม่ได้
ครับ
นะครับถ้าจะทำต้องขออนุญาต แต่ส่วนใหญ่จะไม่ได้รับการอนุญาต ถ้าจะทำเนี่ยกรมศิลป์ต้องมาดำเนินการเอง
ครับ
นะครับ ทางวัดเนี่ยก็เคยที่จะคิดจะเทปูนรอบๆนะครับ
ครับ
รอบๆองค์พระธาตุเพื่อความสะดวกเวลาเวียนเทียนอะไรจะได้ไม่เท้าไม่เปื้อนนะครับ
ครับ
แต่ ก็ขออนุญาตไม่ได้ครับเขาไม่อนุญาต
ผู้ใหญ่ตรงที่เรานั่งนี่เป็นอะไรครับ
เข้าใจว่าเป็นเมื่อสมัยโบราณนะครับ เป็นที่ทำเขาเรียกว่าสังฆกรรมสงฆ์
น่าจะเป็นตัวโบสถ์ น่าจะเป็นตัวโบสถ์
นะครับ อาจจะไม่มีหลังคานะครับเมื่อสมัยโบราณถ้าเข้าใจในความเข้าใจของผมนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
เป็นหัตถกรรมที่ทำหัตถบาทอะไรของสงฆ์
ครับผม
ครับ
แล้วโดยรอบนี้เป็นอะไรครับหรือเป็นของเก่าหมด
โดยรอบเนี่ยตอนอาจารย์สันติอภัยราชนะครับ เข้ามากับท่านเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุนะครับตอนนั้นทำบุญสืบชะตาโบราณสถานกันนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านบอกว่ามันจะมีคูเมืองรอบๆนะครับรอบๆวัดเนี่ย
ครับผม
แกบอกว่ามันจะมีคูเมืองอยู่คูเมืองเก่านะครับ แต่ว่าท่านบอกว่าท่านลองเดินดูแล้วมันไม่พบ คือไม่พบซากแล้วไม่พบซากคูเมืองแล้วนะครับเพราะว่ามันมีการปรับปรุงอะไรกันไปมากแล้วมันก็เลยอาจจะ เลือนหายไปอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันตอนเป็นเด็กๆนะครับแต่ท่านอาจารย์สันติอภัยราชเนี่ยก็บอกว่ามี แล้วในความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระธาตุเนี่ยท่าน
ครับ
เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุท่านเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่านมาตอนนั้นท่านเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอยู่
ครับ
นะครับ ก็จะเริ่มทำบุญสืบชะตาเนี่ยก็บอกว่า องค์พระธาตุเนี่ยมันมีลูกไฟลอยกันอยู่3องค์นะครับซึ่งเชื่อมกับ
วัด
เจดีย์วัดพระบรมธาตุด้วย
ครับผม
เมื่อสมัยโบราณมีไฟเชื่อมกันอยู่นะครับ
มีดวงไฟ
ครับมีดวงไฟพุ่งขึ้นจากยอดธาตุนี้กับยอดธาตุของวัดพระบรมธาตุเชื่อมเข้าหากัน
ครับ ครับ
แล้วก็มีคนเฒ่าคนแก่นะครับท่านเคยเล่าให้ฟังนะตอนผมเป็นเด็กๆแกบอกว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
มันมีเปรตร้องอยู่ เสียงดึกๆเนี่ยจะมีเปรตร้องแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ยินแล้วนะครับ
เปรตในเนี้ย
เขาก็ไม่รู้ว่ามันตรงไหนแน่คือได้ยินเสียงนะได้ยินแต่เสียงเพราะว่ามันเป็นเปรตเคยมีเสียง
ครับ เคยมี ครับ
ร้องนะครับ ท่านเคยเล่าให้ฟัง
ครับ
แล้วบ้านโนนม่วงเนี่ยนะครับบ้านโนนม่วงเนี่ยเป็นเมืองเก่าเมืองสมัยโบราณซึ่งมันจะพบซากของโบราณได้อย่างเช่นเจดีย์เนี่ยจะมีหลายที่มากนะครับมีหลายที่
คน ในเขตนครชุมเนี่ย
ครับเขตนครชุมเนี่ยจะเป็นเมืองเก่าแต่อันนี้เป็นแยกเป็นบ้านโนนม่วงต่างหากเนาะ
ครับ
ถ้าในเขตนครชุมจริงๆจะมีเยอะ
ครับผม
เพราะมันกว้าง แต่ว่าในบ้านโนนม่วงจะพบพวกอิฐ บ่อน้ำอิฐเก่านะครับแล้วก็องค์พระธาตุทางท้ายบ้านตรงบ้านผู้ใหญ่บ้านก็มีนะครับ
ก็มี
มีอีกองค์นึง
พระธาตุเจดีย์องค์หนึ่ง
ครับแล้วก็แถวๆตรงไปอีกนี่ก็น่าจะมีอีกองค์หนึ่งตอนนี้ไม่มีซากแล้วนะครับตรงบ้านผมก็ไม่มีซากแล้วเหมือนกันถูกขุดรื้อทำลายหาของเก่ากันซะหมด
ครับผม ไม่มีซากแล้ว ตรงนี้มีคนขุดพังไปหมดเรียบร้อยนานแล้ว
ก็รู้สึกว่ามีการถูกทำลายเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังรักษารูปลักษณ์ของเจดีย์ไว้ได้อยู่นะครับ อะไรไง
ที่นี่มีงานประจำปีอะไรครับนมัสการพระธาตุหรือ
อันนี้ก็คืองานไหว้องค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ลอยกระทงครับเราจะจัด
ครับ
ติดต่อกันมาหลายปีแล้วซึ่งเมื่อก่อนเนี้ย
ครับผม
เราจัดกันช่วงสงกรานต์งานไหว้องค์พระธาตุประจำปีเนี่ยนะเราจัดกันช่วงสงกรานต์แต่ทีนี้มันประสบปัญหาเรื่องฝน
ครับ
จัดงานทีไรฝนตกทุกทีแล้วเราจัดวัน 12 13 14 15 อะไรประมาณเนี้ยจัด3วันนะครับ ช่วงสงกรานต์ก็จะเจอฝนตลอดเราก็เลยเคลื่อนมาเป็นลอยกระทงพร้อมกับลอยกระทง
เลื่อนมาจัด หลัง
เป็นลอยกระทง
ใช่
ลอยกระทงซะเลยไม่มีฝนแน่
ก็ครับคิดว่าอย่างนั้นก็เลยสะดวกกว่า แล้วลอยกระทงก็จะมีคนที่กลับจากจังหวัดเหมือนกับช่วงสงกรานต์เหมือนกัน
ครับผม
คนที่เขาเคยออกไปทำงานก็จะกลับมาพื้นบ้านนะครับ กลับมาพื้นบ้าน แต่ เราก็เลยได้คนตรงนั้นนะมาร่วมด้วยนะครับก็คนก็จะเยอะขึ้นปีที่แล้วเราจัดกันก็ได้แสนกว่าบาทกันนะครับ
ครับ ครับผม
เฉพาะลอยกระทงไม่ได้จัดตรงกฐินนะครับแต่ปีนี้มาจัดตรงกฐิน
จัดตรงกฐินเพราะกฐินพอดี
พอดีนะเขากำหนดก็คือทางวัดกำหนดกฐินให้เกือบจะตรงกับลอยกระทงเคลื่อนกันแค่วันเดียวเนาะ
ผู้ใหญ่ครับทำไมที่นี่ว่างเว้นกฐินมา10 ปีเกือบ10 ปี
กฐินเนี่ยที่ไม่ได้ทำเนี่ยก็คือทางอำเภอนะครับกำชับผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่า ถ้าวัดไหนมีพระจำพรรษาไม่ครบองค์สงฆ์ก็คือ4รูปขึ้นไปนะครับ ถ้าจำพรรษาไม่ครบองค์สงฆ์ไม่สามารถจะจัดกฐินได้ถ้าจัดได้ก็จะเป็นกฐินดอก คนที่มาทอดก็จะไม่ได้กุศล
ครับ
แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ
แต่ก็มีเคยได้ยินว่าพระบางรูปนะครับพระที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็บอกว่าได้จัดได้เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ตลอดมา
ครับ
ว่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ยังไง
นี่นะครับขอบคุณนะครับผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับ ก็ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ